เป็นหนี้ปัจจุบันอยู่ 980,000 ล้านล้านบาทพี่น้อง จำไม่ผิด
ว่าที่ผู้สมัครนะครับ ในเขตพื้นที่อีสาน พี่น้องครับ ตรงกันว่า วันนี้เปิดใจให้พี่น้องฟัง หลายๆอย่างที่ดร.จำลองพูดพวกผมอยู่ในเหตุการณ์ พรรคสร้างอนาคตไทย มันของจริงหรือเปล่า เชิญท่านนั่ง
ผมลงเครื่อง ที่จังหวัดขอนแก่น นั่งรถผ่านอุดร
ได้เป็นบ่ พี่น้องครับขออนุญาต เดินสายรอบนี้1,000 กว่ากิโลครับ ออกจากอุบลไปขอนแก่น